ครับ ถ้าว่ามันหูจักมันถ่ายก็เข้าห้องน้ำ ถ้าเวลาเฮาบ่นี่ก็
อุ้มเข้าไปอะ อาบน้ำอาบท่าเหรอ อุ้มอาบได้ป่ะ
ครับ
ป้ออุ้มอาบกู้วันอะ
ครับ ตี้ปอยอันนี้นี่ กำตี้เขาว่ามัน
ออทิสติกนี่
ออทิสติก แต่ปอยมันดูแม่ว่าบ่จ้อยก็ได้ มันส่งไปสวนดอกอะ
ตอนนั้นกี่ขวบอะที่ว่า
3 ขวบ
3 ขวบปลาย
เกือบจะ 4 ขวบ
ฮะ
มัน
กี่ขวบ
มันได้
ตี้บ่ฮู้คิงน่ะ เริ่มบ่ฮู้คิง
บ่ฮู้คิงนี่ได้ 3 ปี๋มาแล้วเนาะ ตี้ว่าบ่ฮู้สักหน่อย
6-7 ปี๋ก็ตี้มันบ่ฮู้สัก มันจะถอยไปกำน้อยกำน้อยนะ เวลา ถ้ามันบ่สบายครั้งมันก็จะลืมไป
เอ๊ะ กำไว้ เอาตะกี้ก่อน
กำ อุ้ย ถ้ามันบอกนึกว่าเปลี่ยน
แล้วตอนกี่ขวบน่ะ
ประมาณ 3 ขวบเนี่ยแกเนาะ นี่มันน้อย
นี่ตี้เปิ้นจ้วยนี่มันบ่ปอตี้จ้วย จ้วยเหลือตั๋วเองไปว่าไง
คือต๋อนนี้ใค่หื้อใผมาดูแลมาจ้วยอย่างใด อย่างใดพ่องครับ
ครับ นี่ถ้าเปิ้นจะจ้วยเหลือ คือเปิ้นจ้วยเองอะ ถ้าว่า
แพมเพิร์สกา ค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารก๋านกิ๋นอะหยังตี้เฮาบ่ปอใจ๊ บ่ปอจ่ายอะค่ะ ต้องอธิบายหื้อเปิ้น
อาหารก๋านกิ๋น
เนาะ อาหารก๋านกิ๋นก็คือค่าใช้จ่ายหลักๆ ตี้ดูแลน้องก็คือ ก็มีเรื่องอาหารเนาะ อาหารเฮาใจ๊อะหยัง แล้วก็เรื่องดูแลสุขภาพ เรื่องอะหยัง แพมเพิร์สเนี่ย เดือนนึ่งใจ๊นักก่อเนาะ แล้วก็ไอ้เตื้อค่าใช้จ่ายมันมีมอกใดอะเนาะ
ครับ
หื้อเปิ้นฮู้รายละเอียด แล้วเฮาถึงจะ เปิ้นถึงจะจ้วยเหลือเฮาถูกเนาะ
เปิ้นส่งยาหื้อ
เดือน 700 เนาะ
เดือน
600 เออ ฮวดไหน 700 แก แต่ละฮวดนะแก ตี้เปิ้น
ไปก็หมอว่า มันจะต้องไปเบิกทุกเดือนที่ว่า แต่ว่าเฮาอยู่ก่อนให้ขอเปิ้นส่งหื้อ จากไปรษณีย์ไปนะครับ เดือนไหน 100
ตอนนี้ใค่หื้อเปิ้นมาดูแลอย่างใดพ่องครับเนี่ย เฮาขาดความช่วยเหลือนะ ภาระค่าใช้จ่ายเฮาต้องจ่ายไปกับอะหยังพ่อง
จ่ายครับ แพมเพิร์สก็อาหารนี่ก็นมตี้มันกิ๋นตึงวันนะ นมทุกวัน ค่าใช้จ่ายประจำวันเนี่ย
ดูอาก๋านลูกแล้วเฮาใค่หื้อหมอจ้วยฮักษาแหมก่อ ว่าอย่างใด
เขามาจ้วยหมอเนี่ย มันว่ามันฮักษา มันบ่มีโอกาสหาย หมอมันว่าอย่างนี้นะ แต่ผมก็หายนะ ปล่อยมันได้ หมอก็ว่า มันจะอยู่ได้ 5 ปี๋ 10 ปี๋ มันว่า ตี้หมอว่า มันจะมีโอกาสหายนี่ หมอว่ามันจะบ่หายแล้ว หมอมันอู้ให้ฟังแล้ว หมอจะต้องดูแลไปตลอด